วันนี้เรามาคุยกันนะครับ เรามาคุยกันใน เรื่องศาลกับความยุติธรรมในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีนะครับ อย่าฮือเลยก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นยังไงจะฮือทำไม นะครับ เริ่มที่คุณเป้วาดวีก่อนเลยครับ
คือเนื่องจากว่าผมได้ได้พูดถึงกรณีของ เอ่อกรณีคุณสมยศนะฮะไป ไปค่อนข้างมากแล้วนะฮะจึงอยากให้ฟังในมุมมองของนักกฎหมายอย่างอาจารย์สาวิตรีอาจารย์ปิยบุตรนะฮะแล้วก็คุณ เป่านะฮะตัวแทนจากไอลอ ทีนี้ผมจะทวนนิดนึงนะฮะก็คือว่า ประเด็นนะฮะประเด็นในคดีสมยศเนี่ยนะฮะ เอ่อโจทก์เนี่ยฟ้องสมยศว่าหมิ่นนะฮะด้วยการพิมพ์บทความสองชิ้นนะฮะสองชิ้น นะซึ่งศาลนะก็ตั้งประเด็นวินิจฉัยนะ ว่า จำเลยจัดพิมพ์จัดจำหน่ายบทความสองชิ้นนี้เนี่ยนะฮะโดยมีเจตนาหมิ่นหรือไม่นะฮะ หมิ่นหรือไม่ก่อนที่จะมาถึงไอ้ประเด็นนี้เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ศาลข้ามไปเลยนะฮะศาลข้ามไปเลยก็คือประเด็นที่สมยศยกขึ้นมาต่อสู้ก็คือประเด็นของการบังคับใช้พรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์แล้วซึ่งมีผลยกเลิกพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นะนะฮะซึ่งกรณีนี้กรณีของการการการบังคับใช้เนี่ยนะฮะพรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์เนี่ยนะซึ่งมีผลยกเลิกเนี่ยพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่ไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีเคยมีคำพิพากษาเป็นกรณีตัวอย่างแล้วนะคือคำคำพิพากษาเนี่ยของศาลอุทธรณ์กรุงเทพใต้ในคดีที่หม่อมหม่อมราชวงศ์นะปรีดิยาธรเทวกุลเนี่ย ฟ้องผู้จัดการนะฮะว่าหมิ่นประมาทนะฮะว่าหมิ่นประมาทนะแล้วก็ศาลเนี่ย ก็วินิจฉัยนะว่ามีการบังคับใช้ศาลอุทธรณ์นะฮะวินิจฉัยว่ามีการบังคับใช้พรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรณาธิการจึงไม่ต้องรับผิด นะฮะในในในข้อ ข้อความที่หมิ่นประมาทนะที่ได้มีการเผยแพร่ตีพิมพ์ไปนะฮะซึ่งคุณสมยศเนี่ยก็ยกข้อต่อสู้นี้ขึ้นมาสู้คดีแล้วศาลก็ข้ามไปเลยศาลข้ามไปเลยโดยที่ศาลวินิจฉัยว่านะฮะศาลวินิจฉัยว่า เอ่อการที่ เอ่อ มีมีการบังคับใช้พรบจดแจ้งการพิมพ์สองห้าห้าศูนย์เนี่ย ก็จะส่งผลให้คุณสมยศเนี่ยนะฮะจำเลยเนี่ย นะฮะพ้นจากการกระทำผิดตามพรบการพิมพ์สอง สี่แปดสี่ นะฮะเท่านั้นแต่ไม่พ้นนะฮะแต่ไม่พ้นจากการกระทำผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะศาลข้ามไปเลยแล้วก็มาตั้งประเด็นวินิจฉัยนะว่านะ สมยศเนี่ยจัดพิมพ์จัดจำหน่ายเนี่ยโดยมีเจตนาหมิ่นหรือไม่ข้อสังเกตสำคัญนะที่ผมอยากจะหมายไว้เลยนะฮะว่าก็คือสิ่งที่คุณสมยศนะฮะกระทำนะฮะไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่บรรณาธิการของผู้จัดการเนี่ยหนังสือพิมพ์ผู้จัดการกระทำเลยแม้แต่นิดเดียวนะเป็นการกระทำหน้าที่ตามบรรณาธิการตามปกตินะฮะปกติศาลไม่มีพฤติกรรมอื่น นะฮะไม่มีพฤติกรรมอื่นไม่มีการกระทำอื่นของคุณสมยศมาสมทบเพิ่มให้เห็นว่าคุณสมยศเนี่ยทำอะไรผิดไปจากการทำหน้าที่บรรณาธิการตามปกติเหมือนที่ผู้จัดการพิมพ์ นะฮะโดยที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ศาลก็ข้ามไม่วินิจฉัยเลยนะฮะว่าว่า ว่าในเมื่อนะฮะผู้จัดการเนี่ยบรรณาธิการผู้จัดการเนี่ยกระทำแบบเดียวกับสมยศเนี่ยแล้วก็มีบรรทัดฐานว่าให้พ้นนะฮะพ้นพ้นจากความผิดตามพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นะฮะ ทำไมคุณสมยศพ้นแล้วยังต้อง มาผิดตามพรบไอ้ไอ้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะซึ่งถ้าเราไปดูพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่นะฮะถ้าเกิดมีการวิเคราะห์นะฮะพรบการพิมพ์สองจะเห็นนะฮะว่ามาตรานะที่ระบุความผิดนะฮะ นั้นครอบคลุมมาถึงกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วนะฮะนะเพราะพรบใช้คำว่าความผิดอื่นๆที่ไม่ได้ระบุในพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหมายถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็ครอบคลุมมาถึงกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองซึ่งตรงนี้ศาลไม่วินิจฉัยศาลข้ามมาเลยแล้วตั้งประเด็นนะฮะตั้งประเด็นมาเลยพอตั้งประเด็นเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ การสืบคดีทั้งหมดนะฮะ นะ พบว่านะฮะสิ่งที่ศาลเนี่ยใช้เป็นพยานนะฮะหลักฐานเนี่ยในการชี้เจตนากระทำผิดของสมยศเนี่ยมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะคือ การวิเคราะห์ตีความของพยานโจทก์บางส่วนนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดบางส่วนนะฮะเป็นการวิเคราะห์และตีความของพยานโจทก์บางส่วนนะฮะซึ่งทำ ทำซึ่งซึ่งศาลเอามาใช้นะฮะเป็นหลักฐานในการชี้ว่าสมยศนะฮะมีเจตนากระทำผิดนะฮะประเด็นที่ผมขอตั้งทิ้งไว้นะฮะในในเราจะพูดสอง
ถ้ามีโอกาส
เอ่อประเด็นที่ผมจะตั้งทิ้งไว้ในรอบแรกนี้นะฮะก็คือว่าการวิเคราะห์ตีความเนี่ยนะฮะของบุคคลอื่น สามารถใช้ เป็นหลักฐานพยานในการชี้เจตนาของจำเลยได้หรือนะฮะเราเอาเราเอาการวิเคราะห์ตีความเนี่ยของคนอีกคนหนึ่งเนี่ยมาชี้เจตนานะฮะ นะ ของคนที่เป็นจำเลยเนี่ยถูกกล่าวหาได้ไหมนะฮะ ซึ่งประเด็นสมยศเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่า บทความทั้งสองชิ้นนะฮะที่ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทเนี่ยนะฮะสมยศไม่ใช่เป็นคนเขียน นะฮะสมยศไม่ได้เป็นคนเขียนนะฮะ คนเขียนคือจิตรพลจันทร์นะฮะสมยศไม่ได้เป็นคนเขียนนะฮะ แต่ มีพยานโจทก์จำนวนหนึ่งอ่านแล้วเห็นว่าบทความชิ้นนี้หมิ่นประมาทนะฮะ ศาลจึงตัดสินว่าสมยศมีเจตนาหมิ่นประมาทนะฮะ ซึ่งเท่ากับว่านะฮะ เอาการตีความของบุคคลอื่นนะฮะ มาชี้เจตนาของจำเลย ไม่ใช่คนเขียนด้วยนะฮะคือมาชี้เจตนาของคนที่ไม่ได้คนเขียน แต่เป็นคนอ่านแล้วปล่อยให้ตีพิมพ์ออกไปนะฮะ นะฮะพูดง่ายๆคือว่า เอาการตีความเอาการวิเคราะห์ของคนอื่นเนี่ย มาชี้คนอีกคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าคุณอ่านแล้วคุณต้องเห็นอย่างนี้ นะฮะ คุณอ่านแล้วคุณต้องเห็นอย่างนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจึงมีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทเพราะคุณอ่านแล้วคุณต้องวิเคราะห์อีกโดยที่นะฮะโดยที่โดยที่คนอื่นๆคือมีพยานอื่นๆนะฮะที่อ่านแล้วไม่ได้เห็นว่าหมิ่นประมาทนะฮะ นะฮะ พยานในในในคดีนี้นะนะมีมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยอ่านแล้วนะฮะอ่านแล้วเนี่ยเห็นว่าหมิ่นประมาทกลุ่มที่สองนะฮะ คือกรณีของคุณทองทองนะที่เป็นพยานฝ่ายโจทก์เหมือนกันนะฮะอ่านแล้วนะฮะตีความบางส่วนว่าหมายถึงราชวงศ์จักรีนะฮะ แต่ว่าไม่เห็นว่าหมิ่นประมาทนะฮะไม่ได้ตีความทั้งหมดกลุ่มที่สามนะฮะอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะฮะพยานมีพยานอยู่คนหนึ่งอ่านไม่รู้เรื่องเลยว่าบทความนี้เขียนถึงอะไรนะกลุ่มที่สี่เนี่ยเห็นว่าอ่านแล้วหมายถึงอำมาตย์นะฮะ กรณีที่ห้าที่ผมอยากจะให้สังเกตนะอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตไว้แล้วก็พูดไปหลายครั้งนะว่าวันนี้จะย้ำอีกทีนึงคือพฤติการตัดสินคดีของศาลเองนะฮะ กรณีที่ห้าคือพฤติการตัดสินคดีของศาลเองคือ ถ้าเกิดยังจำได้เนี่ยกรณีข้อความ เอส เอ็ม เอส เนี่ยของของอากงเนี่ยศาลเห็นข้อความแล้วเนี่ยนะฮะศาลไม่ต้องเรียกใครมาถามนะฮะว่าอันนี้หมิ่นหรือเปล่า ศาลวินิจฉัยเลยว่าหมิ่นนะฮะแต่ว่ากรณีบทความเนี่ยในคดีของคุณสมยศเนี่ย ศาล เห็นข้อความแล้วเนี่ยศาลไม่สามารถวินิจฉัยนะฮะไม่ได้วินิจฉัยเลยศาลต้องเรียกพยานโจทก์นะฮะมา มาตีความให้ฟังแล้วศาลถึงจะวินิจฉัยว่านี่คือการหมิ่นประมาทนะฮะหมิ่นประมาทโดยที่มีพยานคนอื่นๆเนี่ยเห็นแตกต่างกันไปถึงห้าถึงสี่กรณีนะฮะถึงสี่กรณีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามง่ายๆเลยเนี่ยโดยที่ผมใช้สามัญสำนึกนะฮะสามัญสำนึกเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นบรรณาธิการเนี่ยผมก็สงสัยว่ามันจำเป็นด้วยเหรอที่บรรณาธิการทุกคนอ่านแล้วจะต้องตีความเหมือนพยานโจทก์กลุ่มที่หนึ่งเท่านั้น ไปตีความเหมือนกลุ่มที่สองที่สามที่สี่ไม่ได้เหรอและแม้แต่ศาลเองเนี่ยตัวศาลเองเนี่ยซึ่งมีคำวินิจฉัยออกมาเช่นนี้ศาลเองในครั้งแรกเนี่ยที่ยังไม่ได้ฟังการตีความจากพยานโจทก์กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยศาลเองก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าหมิ่นหรือไม่หมิ่นนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าศาลเนี่ยนะฮะมานั่งเป็นบริการเหมือนกับสมยศศาลไม่มีสิทธิ์ที่จะปล่อยให้บทความตีพิมพ์ออกไปเหรอไม่มีสิทธิ์ที่จะอ่านเป็นอย่างอื่นเลยนะฮะทิ้งประเด็นไว้รอบแรกเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ